ตุผลใดนะครับที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยร่วงลงนะครับ และมันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะไปให้คำตอบกันนะครับร่วงอีกแล้วนะ ร่วงถึงประมาณ 35,643 ดอลลาร์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับและผมเชื่อว่า เรื่องการร่วงนะครับและการที่รักษาระดับมาตรฐานของราคาของ Bitcoin ในเดือนนี้ มันจะไปในทิศทางนี้เลยนะครับฉะนั้น ขอท่านผู้ชมนะครับติดตามชม หลังคลิปนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตามนะครับในเรื่องของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ราคาร่วงอีกแล้วนะครับ ราคาของ Bitcoin ตอน เมื่อเช้าวันเสาร์เนี่ยอยู่ที่ 35,643 ดอลลาร์ ร่วงนะครับแต่จากจุดร่วงเนี่ยประมาณ 37,461 ดอลลาร์ กราฟ TradingView ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยเปิดเผยว่าอะไรนะครับ จากในข่าวเนี่ยเขาบอกว่า คนที่ซื้อนะครับก็คือแห่ขายนะครับในช่วงนี้ นะครับ คิดว่า เป็นเพราะอะไรนะครับฉะนั้นอันนี้เราต้องไปดูอย่างแรกเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับประเด็นแรก ประเด็นที่2นะครับคือเรื่องของ Bitcoin เนี่ย มีการเด้งจาก ระดับนะครับที่ 31,100 ดอลลาร์ในวันที่ 8 มิถุนายน ปรับขึ้นมาที่ 38,337 ดอลลาร์นะครับเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ก่อนที่จะเริ่มสัญญาณการปรับตัวลงเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นราคาก็ไม่สามารถพุ่งทะลุไปที่ 39,000 ดอลลาร์ได้นะครับ การดีดขึ้นของราคาก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะมีขึ้นนะครับหลังประเทศเอลซัลวาดอร์ นะครับมีการยอมรับ Bitcoin ให้ใช้อย่างถูกกฎหมาย แต่เหตุผลอื่นๆนะครับก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค ฉะนั้นข่าวมันมีอยู่เท่านี้นะครับแต่ก่อนอื่นเราจะไปสรุปกันนะครับว่า มีทฤษฎีอะไรบ้างนะครับที่ผมคิดเอาขึ้นมาเองนะว่าราคา Bitcoin นะครับ มันไม่สามารถทะลุไปถึง 40,000 ได้ อย่างแรกนะครับเป็นเรื่องของการเทขาย นะครับเนื่องจากว่า ผมเชื่อว่าในขณะนี้เนี่ย การเล่นราคาอยู่ ของ Bitcoin ที่อยู่ในช่วงนี้ ผมว่าอาจจะไม่ใช่ กลุ่มพวกนักเทรดทั่วไปนะครับอาจจะเป็นวาฬนะครับ เพราะนักเทรดทั่วไปเนี่ยนะครับหรือว่าคนที่มี แรงนะครับในการซื้อน้อยนะครับคือว่ามีสายป่านที่น้อย เขาจะ รอนะครับ Bitcoin เนี่ย ขึ้นทะลุนะครับหรือกลับจุดที่ น่าพอใจนะครับ และผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ราคาที่ 40,000 นะครับถ้าเกิดเขาซื้อตอนนี้นะที่คุ้มนะครับ 40,000 นั้นพฤติกรรมเหล่านี้นะครับน่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าปิดราคา Bitcoin นะครับจากกลุ่มพวกผู้ลงทุนขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่าวาฬนะครับ นั้นผมเชื่อแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าท่านเชื่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยผมเชื่อว่าวาฬเนี่ย เล่นนะครับอยู่ที่ราคานี้ นะครับ ฉะนั้นใครที่มี เงินพอนะครับที่จะซื้อ Bitcoin และสามารถที่จะเล่นได้ในระยะสั้น ให้เล่นราคาประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะพอไปได้อยู่ ถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นในราคานี้อย่างน้อยเราก็ได้กำไรส่วนหนึ่งนะครับคือจัดพอร์ตการลงทุนระยะสั้นใน ช่วงของราคาเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับส่วนจัดในระยะยาวเดี๋ยวเราไปดูกันนะในอนาคตอีกทีว่า ราคาของแต่ละตัวเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ งั้น เรื่องนี้นะครับสำคัญคือการทุบราคานะครับและการที่จะทำให้นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเก็บของได้ถูกนะครับอยู่ที่ 30,000 กว่าๆเนี่ยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นระยะยาวนะครับและถามว่ามันจะลงได้กว่านี้ไหมผมคิดว่าเป็นไปได้ น่าจะมีอีกสัก1หรือ2ครั้งนะครับ และราคาขึ้น จะขึ้นเท่าไหร่ไม่เกิน 40,000 นะครับน่าจะชัวร์แล้วสำหรับเดือนนี้ ต่อมาในประเด็นที่2นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย คือเรื่องของข่าวนะครับเราต้องดูข่าวอะไรเป็นข่าวหลักๆนะครับสำหรับแต่ละ segment ของเวลานะครับ ดังนั้นข่าวเรื่องของเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นการ เกาะนะครับ เรื่องของกระแสนะครับและการปั่นราคาของข่าวตัวนี้ ดังนั้น เวเนซุเอลานะครับจะอยู่ในกระแสเนี้ย น่าจะไปถึงปลายเดือนเลย กระแสใหม่มีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไปติดตามนะครับว่า มันจะมีกระแสอะไรที่มาแทนเวเนซุเอลาได้ไหมนะครับ ฉะนั้นเรื่องที่3ผมขอคาดการณ์อย่างนี้นะครับว่า ข่าวที่จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยผลักขึ้นไปนะครับ มากกว่า หรือไปใกล้กับ 40,000 เนี่ย จะเป็นข่าวเวเนซุเอลาตอนนี้แหละนะ แต่มันจะมีข่าวอะไรบ้าง1นะครับ เม็กซิโก นะครับอาจจะยอมรับ Bitcoin นะครับแล้วก็ ในลาตินอเมริกาจุดอื่นๆเนี่ยอาจจะยอมรับ Bitcoin ให้ใช้อย่างถูกกฎหมายนะครับดูได้อย่างประเทศไหนนะครับในลาตินอเมริกาหรือโลกที่3เนี่ยใช้เป็นเงินสกุลตามพี่ใหญ่อย่างดอลลาร์เนี่ย มีแนวโน้มมากนะครับว่า จะ เอา cryptocurrency หรือสกุลเงินของ cryptocurrency นะครับมาใช้ นั้นเราคาดการณ์ได้เลยนะครับว่า ถ้ากลุ่มวาฬเนี่ยจะเล่นข่าวนะเราก็จะทำให้ราคาเนี่ยมันขึ้น นะครับน่าจะเป็นข่าวนี้หลักๆนะครับในช่วงเดือนนี้ นะครับดูจากการที่เล่นมาแล้วตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนะครับว่าเขาจะใช้ข่าวนี้แหละนะครับ ส่วนข่าวที่ทำให้ราคาลบนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกการโจมตีนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของราคา Bitcoin นะครับเพราะว่า ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนโจมตีนะเรื่องของราคา Bitcoin เนี่ยหลายคนเลยนะครับซึ่งเป็นมหาเศรษฐีด้วยนะครับถ้าเกิดตามในข่าวสารต่างประเทศจริงๆก็น่าจะมีกลุ่มพวกนี้นะครับที่คอยมา ทุบราคา Bitcoin อยู่นะครับ ซึ่ง ข่าวก็น่าจะมีหลักๆตรงนี้แหละครับน่าจะเป็นทิศทางของการเมืองนะครับ และผมเชื่อว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะปรับตัวขึ้นมาอีกนะครับจะมีอยู่ข่าวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ราคา Bitcoin ลงนะครับเนื่องจากภาคการเงินนะครับของธนาคารระดับโลกนะคณะกรรมการเนี่ยเข้ามาควบคุม นะครับให้ธนาคารต่างๆเนี่ยเข้าไปซื้อ Bitcoin ได้ไม่เยอะ นะครับพวกสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเข้าไปซื้อ Bitcoin ไม่ได้เยอะนะครับนั้น เราก็จะเห็นนะครับว่าแรงการซื้อนะครับที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ยดีดขึ้นไปเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากๆเลยนะครับถ้าพูดโดยรวมนะตรงนี้นะครับคือว่า ตอนนี้ภาคสถาบันการเงินเนี่ยก็โดนบีบแล้วนะครับไม่ให้ทุบราคา Bitcoin ไม่ให้กว้านซื้อนะครับเพราะว่าทรัพย์สินพวกนี้มันมีความเสี่ยงมันโดนควบคุมนะครับนั้นมั่นใจได้เลยว่า ใน1หรือ2เดือนนี้นะครับราคา Bitcoin เนี่ย จะไม่ขึ้นมากนะครับต้องดูเดือนหน้าอีกนะปลายเดือนนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะ short นะครับเล่นสั้นนะครับก็ผมก็แนะนำนะเพราะว่า ในช่วงนี้ราคาน่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับนะ แล้วก็เรื่องของกระแสต่างๆเนี่ยก็มีหลายอย่างมากๆเลยนะ ก็ ดูกันให้ดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวของเอลซัลวาดอร์แล้วก็การที่ประเทศเนี่ยยอมรับในตลาดคริปโตแหละนะครับ ส่วนเรื่องของสถาบันการเงินเนี่ยอย่าไปหวังมันเลยนะครับตอนนี้เพราะว่า ถูก strict มากนะครับเพราะว่าทางสถาบันการเงินเนี่ยก็โดนล็อกเอาไว้นะครับให้กับคนแค่บางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้เราสรุปโดยรวมนะครับเกี่ยวกับราคาของ Bitcoin มันมีอะไรบ้าง ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันต่ำมาถึง 35,000 นะครับ613 ดอลลาร์นะครับเกิดจากสาเหตุที่คนเทขาย Bitcoin นะครับนั้นการเทขาย Bitcoin เนี่ย ในข่าวเนี่ยก็ไม่ได้สรุปนะครับว่าสาเหตุคืออะไรแต่ดูท่าแล้วจะเป็น คนที่ลงทุนในสินทรัพย์เนี่ยต้องการที่จะขายจะซื้อจะขายอยู่ที่ราคานี้อันเนี้ยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือคนที่มีสายป่านไม่ยาวนะครับหรือว่าคนที่เล่น Bitcoin ในระยะสั้นก็คงจะซื้อจะขายในราคานี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไปติดตามกันนะครับ รวมถึง เรื่องของข่าวนะครับที่ทาง ลาตินอเมริกาอย่างเอลซัลวาดอร์นะครับก็ยอมรับใน cryptocurrency นะครับรวมถึงลาตินอเมริกาอื่นๆนะครับก็เริ่มยอมรับในสกุล cryptocurrency มากยิ่งขึ้นนะครับ นั้นบอกได้เลยว่า ข่าวในช่วงนี้นะครับ จะทำให้ราคา Bitcoin ขยับ เนื่องจากข่าวนี้เท่านั้นนะครับข่าวนี้น่าจะเป็นหลักๆแล้ว ฉะนั้นเรื่องของสถาบันการเงินเนี่ยอย่าไปหวังแล้วนะครับเพราะว่ามัน โดนบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเรื่องของอนาคตนะครับราคา Bitcoin จะเป็นเช่นไรนะครับก็ ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่า ราคา Bitcoin ก็จะกลับมาแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่า พอเวลาท่านเล่นทนไหวหรือเปล่านะครับถ้าทนไม่ไหวก็ ค่อยว่ากันนะครับค่อยอยู่เฉยๆก่อนนะครับถ้าเกิด ทนไหวนะครับก็ซื้อมันไปเลยนะครับ แล้วแต่งบของท่านนะครับว่าจะซื้อเหรียญไหนนะครับก็ดูในงบดีๆนะครับว่าเหรียญไหนราคาพุ่งดีๆนะครับที่เคยทำสถิติไปดูโรดแมปก็ได้นะครับว่าเหรียญไหนเนี่ยราคาพุ่งดีๆนะครับมีพื้นฐานดีพุ่งตลอดเลยทำ all time high ได้ดีตลอดนะครับหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่มีราคาพุ่งตลอดก็ ให้เก็บเหรียญนั้นนะครับ ตาม จำนวนนะครับที่เราสามารถลงทุนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency ได้ทุกวันเลย สำหรับวันนี้นะครับเรามี4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเรามีข้างในนะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีข่าวสารต่างๆมีบทเรียนนะครับมีความรู้ในการเข้าเทรดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ